สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพพระสาทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า หก เก้า สาม นะครับ สะดวกเบอร์ไหนก็โทรมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาในเบอร์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือติดต่อผมแล้วนะไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็จะมีนะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนครับ สามารถที่จะกดติดตามกัน แล้วก็เข้าไปดูรายการวัตถุมงคลได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับ เข้าไปศึกษาก่อนนะครับ รายการไหนเป็นยังไงนะครับ เผื่อจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถ้า ราคาได้นะครับ หรือสนใจยังไงมีราคาในใจก็ทักไปต่อรองราคาได้เลยนะครับ ทักแอดมินไปเลยนะครับเพื่อนนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ บางครั้งเนี่ยราคา นะครับเป็นราคาเปิดเป็นราคากลางนะครับเพื่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วชิ้นนั้นอาจจะมาไม่แพงนะครับ ก็อาจจะลดได้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้ารายการไหนลดไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนะครับเพื่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นโซเชียลนะครับเพื่อนนะครับ ราคามันรู้กันหมดแล้วนะครับ การที่จะ ซื้อในราคาหลุด ยากมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับเพื่อนนะครับ เราก็จะมีสองเพจนะครับแอดมินก็นะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะครับเพื่อนนะครับ ถูกคอถูกใจกับแอดมินท่านใดก็ทักไปทำการ ต่อรองราคาซื้อขายได้เลยนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการไม่ต้องกลัวนะครับ ร้านของเรานี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เชื่อถือได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ วัตถุมงคลใดๆนะครับ ที่ถูกใจก็ทักมาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง รอดูในคลิปนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวางได้นะครับหรือบางที วัตถุมงคลกำลังเดินทางมายังมาไม่ถึงนะครับก็ใครที่สวนเข้าไปก่อนก็จะได้เปรียบนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่นะครับชิงลงมือก่อนก็จะได้เปรียบเสมอนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามีเวลาในการอัดคลิปนิดหน่อยนะครับเพื่อนนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นนะครับ มีดทรงปีกุ้งนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อเก้าสิบแปดปีนั่นเองนะครับ มีดชุดนี้นี่ออกปีหกสองนะครับเพื่อนเป็นมีดฉลองวันเกิดหลวงพ่อนะครับ มีดปีหกสองก็จะมีเป็นแบบ แบบปีกุ้งใบทองเหลืองใบทองแดงแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างนะครับ ออย่างละ นะครับสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับจะมีเป็นแบบ ห้านิ้ว รุ่นเพชรพญาธรนั่นเองนะครับที่ต่อโค้ดวัดนะครับอันนั้นก็ราคาแพงแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งค่านิยมนี่จริงๆแล้วนี่ นะครับเพชรพญาธรเนี่ย ถือว่าเหนือกว่านะครับเพราะว่าอาจจะเป็นใบเหล็กธรรมดาก็จริงแต่เป็นโค้ดวัดแล้วก็มีแค่สองร้อยเล่มนะครับแต่อย่างปีกุ้งเนี่ยนะครับค่านิยมก็คือจะมีความโดดเด่นตรงที่ใบเป็นทองเหลืองนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็จะตอกลายหน้าเกี้ยวแบบนี้ก็จะนะครับ ทองเหลืองสองร้อยแล้วก็ทองแดงสองร้อยนะครับแล้วก็จะมีเป็นเสือเป็นมังกรด้วยนะครับแล้วแต่ไม้นะครับ ก็ถือว่าหายากแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ก็จะอยู่ในรังใหญ่ๆกันหมดแล้วนะครับเพื่อนนะครับอย่างเล่มนี้ก็จะมีความสวยเดิมนั่นเองนะครับเก็บมาอย่างดีนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับไม้ขนุนนะครับเหลืองอร่ามดูทองคำเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับไม้ขนุนตายพลายนะครับ กล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เล่มนี้นี่นะครับเอามาไม่แพงด้วยนะครับ ไม่มีไม่มีรอยจานนะครับเพื่อนนะครับ ก็มีบ้างครับที่ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็ลองต่อรองราคากันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็น ที่ของปีนี้ก็นี่เลยนะครับ เอ่อเป็น นะครับไม้พยุง นะครับกรรมการนะครับเสาเอกนะครับกรรมการเสาเอกเนี่ยนะครับก็ นะครับจะสร้างทั้งหมดนะครับสองร้อยเล่มนะครับเป็นไม้พยุงแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ก็มีมาแบ่งปันอีกสองเล่มนะครับเพื่อนนะครับนี่ครับลายไม้จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับไม้พยุงนะครับ นี่เลยนะครับเป็นใบ ทองเหลืองนะครับ นะครับ ราคายัง ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับสนใจก็ต่อรองราคากันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนะครับถ้าเป็นไม้ขนุน ถ้าเอาแบบปีลึกๆที่หายากแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะครับก็แนะนำนี่เลยนะครับเพื่อน มีดวัดปกตินี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นปีหกหนึ่งนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดชัดเจนเลยนะครับร้านหน้าเก๊แบบนี้นะครับ นะครับของเก๊มีเกลือนะครับลาย หน้าเกี้ยวจะคนละอย่างเลยนะครับแล้วก็โค้ด ถ้าคนที่เป็นเนี่ยมองปื๊ดเดียวไม่ต้องส่องก็ดูรู้แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ที่ไม่เป็นนี่บอกเลยว่าใกล้เคียงมากนะครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้นี่นะครับ ตรงนี้ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ไม่ใช่ตำหนิอะไรนะครับเป็นลายไม้นะครับไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะครับ ปกติเดิมๆครับคือมีดเก็บมาอย่างดีนั่นเองนะครับมีดตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ แหมอะไรยังสวยอยู่เลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่เลยนะครับ นะครับรอยจานของหลวงพ่อนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ รอยจานแท้ๆนะครับแบบนี้ผมเคยเห็นบ่อยนะครับ มีในมีด สองจุดห้า นิ้วก็เคยเจอนะครับเพื่อนนะครับนี่ครับเป็นยุคแรกๆนะครับของปีหกหนึ่งเลยนะครับเพื่อนนะครับ น่าจะเป็นต้นปีเลยนะครับแบบนี้นะครับถือว่าหายากนะครับหรือจะเป็นแบบราคาที่เบาลงมาหน่อยก็จะเป็นไม้ขนุนนะครับปีหกสี่นะครับอย่างเสมาครึ่งใบนี่ถือว่าเป็นลายที่นิยมสุดนั่นเองนะครับแต่ว่าใน ถ้าเป็นความรู้จริงๆก็ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า อย่างปีหกสี่เนี่ยก็จะ มีการตอกลายเสมาครึ่งใบออกมาพอๆกันกับทุกลายนั่นเองนะครับดังนั้นก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่หายากครับแต่ว่าความสวยงามแล้วก็ ค่านิยมเก่าๆยังคงอยู่นะครับ ดังนั้นเรามีไม้ขนุนตายพายเนี่ยมาแบ่งอยู่สามลายนะครับนั่นก็คือองค์จักรนารายณ์นะครับหน้าเกี้ยวแล้วก็เสมาครึ่งใบแบบนี้นะครับเพื่อนแต่ถ้าเป็นเสมาครึ่งใบแบบนี้ในปีที่มันลึกๆลงไปนะครับอย่างต้นปีหกสามลงไปเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเห็นนี่นะครับอันนี้คือแนะนำนะครับเก็บเลยนะครับหายากมากนะครับเสมาครึ่งใบ ปีลึกๆนี่เป็นลายที่แบบต่อออกมาน้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นหกสี่เนี่ยก็ยังพอหาได้แต่ก็ยังได้รับความนิยมเช่นเดิมนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนเป็นไม้เสาศาลาก็ ศาลาหลังเก่านะครับก็จะมีอย่างเล่มนี้ก็จะเป็นต้นปีหกสี่นะครับก็จะเป็นน่องสิงนะครับใบจะสวยกว่าเพื่อนนะครับ นะครับการต่อการอะไรก็จะสวยกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งเราก็มีมาแบ่งทั้งหมดห้าลายครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน่องสิงหน้าเกี้ยวจากนารายณ์ เสมาเต็มใบแล้วก็เสมาครึ่งใบนะครับเพื่อนสนใจก็ทักแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนะครับ มีด นะครับ ด้ามจำปีครับขนาดปากกานะครับ สองจุดห้า นิ้วไม้ขนุนตายพายก็มีแบ่งปันอยู่นะครับเพื่อนแล้วก็สาริกาไม้คูณก็ยังมีแบ่งปันนะครับไม่ได้เอามาวางนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ <coughs> นี่เลยนะครับ สองจุดห้า นิ้วแกะฤาษีเนี่ย <coughs> ผมบอกเลยครับว่าปีทั้งปีนะครับเพิ่งออกมาแค่ห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับอยู่ที่ผมสิบเล่มนะครับก็คือเขาแบ่งยอดมาให้นะครับแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะครับเพื่อนนะครับ พ่อปู่ฤาษีเนี่ยถือว่าเป็นบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสนาทั้งปวงเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะนี่เลยนะครับพรมสีหน้าแบบนี้ก็จะมีน้อยนะครับเพิ่งเข้ามาเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับก็มีแบ่งปันนะครับก็ปิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนใกล้จะหมดแล้วนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดเขาล้อนี่ผมบอกเลยว่า ขับปิดไปเรื่อยๆนะครับใครที่อยากจะได้พุทธคุณในแบบของหลวงพ่อเดิมเนี่ยแนะนำเลยนะครับมีดวัดเขาล้อนี่แหละครับใช้แทนได้เลยนะครับเพื่อนนะครับต้องไปถามคนพื้นที่นะครับว่าประสบการณ์เยอะแยะมากมายขนาดไหนนะครับเหล็กธรรมดาที่ไม่ได้ที่ไม่ทำเป็นมีดนะครับนิ้วละสามร้อยนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับประสบการณ์นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับด้ามและฝักทำจากนะครับไม้ เชิงชายนะครับโบสถ์เก่าสมัยหลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้เลยนะครับที่นะครับชำรุดแล้วก็รื้อลงมานะครับก็ไม่เอาไปไหนนะครับเอามาทำเป็นด้ามแล้วก็ฝักของไม้นะครับส่วนเหล็กเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ยจะเผาเหล็กไม่แดงแล้วก็ตีเป็นมีดไม่ได้นะครับ ลายตอกของมีดเนี่ยจะเป็นคลาสสิกเพราะว่า เป็นการตอกมือไม่ได้ปั๊มนะครับ เป็นการขึ้นมีดด้วยการเผาไฟให้แดงแล้วก็ตีเป็นมีดนะครับเพื่อนๆนะครับ แตกต่างจากมีดใหม่ๆนะครับไปดูเนื้อเหล็กได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เหล็กที่มีพุทธคุณสูงนะครับที่นะครับ ไม่ว่าเกจิอาจารย์ท่านใดปลุกเสกนะครับก็ยังจะพุทธคุณสูง ในแบบของหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็ นะครับ วัดเขาล้อเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสามสิบกว่าวัดที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นะครับแล้วก็สร้างโบสถ์จนแล้วเสร็จแล้วก็ท่านก็ไปมาหาสู่ตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใครที่ไปวัดเขาล้อก็อย่าลืมไปกราบ รูปหล่อเหมือนนะครับขนาดหน้าตักยี่สิบเก้านิ้วนะครับที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นะครับถือว่าสร้างทันนะครับ มีเพียงในสามสิบกว่าวัดเนี่ยจะมีเพียงแค่สิบกว่าวัดเท่านั้นนะครับที่มีรูปหล่อที่ทันท่านนะครับ อนอกนั้นนี่ก็เป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองไปทำบุญกันนะครับ ที่วัดเขาล้อนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับที่หายากนะครับกรรมการนะครับ พยัคฆ์กบินนะครับ สร้างเพียงยี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ ยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับรอเจ้าของอยู่เลยนะครับเพื่อนนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับเพื่อนใบ นะครับขนาดสามนิ้วนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นใบเหล็กธรรมดา จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับก็ยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับ รอเจ้าของนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ หรือมีดเลื่อนสมศักดิ์นะครับเพื่อนที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับที่เพื่อนๆจะนะครับ จะได้บูชานะครับ ที่ผมตอนนี้หมดหมดมือแล้วนะครับห้านิ้วนี่ไม่ต้องไปถามเลยนะครับตอนนี้ค่านิยมของห้านิ้วนี่แซง หนึ่งจุดห้า ไปแล้วนะครับทั้งที่สร้างเยอะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับแต่ว่านะครับเนื่องจากห้านิ้วเนี่ยจะมีรายละเอียดของการตอกลายนี่สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นขนาดที่เหมาะมือนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนี่หายไปในสนามภายในพริบตานะครับ ดังนั้นนี่ที่จะพอเห็นก็ไม่ใช่ว่าเห็นเยอะนะครับเพียงแต่จังหวะที่ผมได้มาเยอะเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งจุดห้า จริงๆแล้วนี่หายากทั้งคู่แล้วณตอนนี้นะนะครับอตอนนี้ก็คือเล่มนี้ก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับแต่ถ้า ต่อไปเนี่ยรับเข้า มาแพงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นราคากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้ดึงเกมหรืออะไรนะครับใครที่ บอกว่าปั่นราคาก็นะครับสะกิดมาให้หน่อยนะครับว่าตรงไหนมีให้ผมได้ไปบูชาในราคาเดิมนะครับผมก็จะไปเหมามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า จริงแล้วก็อยากจะได้ราคาเดิมนั่นแหละนะครับแต่มันไม่ได้จริงๆนะครับ คนขายเขาก็รู้นะครับเพราะว่าโซเชียลอย่างที่บอกนะครับ เขาเห็นเราลงมาปิดปิดปิดราคาที่เปิดไว้เขาก็รู้แล้วครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับอย่างมีดปีหกสิบที่ผมเพิ่งปิดไปนะครับกงจันทร์ออนไลน์นะครับทั้งสามเล่ม นะครับที่เมื่อวานเนี่ยเอามาลงโชว์แล้วก็อีกสองเล่มที่เหลือก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอถามวันนี้มีเข้ามาอีกสองก็ราคาขึ้นเลยนะครับคือ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เขาขายเขา ยังไงนะครับก็คือเขารู้แล้วว่ามันหายากนะครับแล้วก็ไปง่ายนะครับพอราคามันอัพ นะครับเราก็ต้องดูว่าเราเอาจะเอามาไหวไหมนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่า นะครับของแบบนี้นะครับ เราไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่านะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ รอผมอยู่นั่นเองนะครับ ให้ไปเช่าที่อื่นเขาก็ไม่กล้านะครับเพราะว่าอย่างน้อยในการเช่าผ่านผมเนี่ย สบายใจก็คือหนึ่งนะครับโอนเงินมาเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับนอนรอเลยนะครับได้รับของแน่นอน สองก็คือรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับดังนั้นเอามาเนี่ยบูชาสบายใจนะครับบางท่านเช่าไปหลายแสน บางท่านเช่าไปเป็นล้านก็สบายใจนะครับนอนกอดหลับสบายนะครับเพราะว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะกังวลนะครับว่ามีดเอามาแล้วมันจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ใครที่ดูคลิปผมแล้วถ้าไม่ได้เช่าเนี่ย หรือไม่ได้มีไว้ก็ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อนั้นตอนนี้นี่ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเพื่อนนะครับบารมีของหลวงพ่อถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของท่านก็ถือว่านะครับมีคนที่ตามเก็บกันเยอะแล้วนะครับ ของเก่าๆนี่หายากแล้วนะครับเพื่อนราคาก็สูงมากนะครับดังนั้นนี่ แพงวันนี้พรุ่งนี้แพงกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับ ที่หลวงพ่อท่านอาพาธก็ตอนนี้ท่านก็กลับมาแข็งแรงแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ายังไงก็นะครับแล้วก็ พระปิดตานะครับไม่รู้จำไม่ได้หรือเปล่าเอ่อก็คือ ผมโพสต์อยู่ในไทม์ไลน์นะครับก็คือนะครับครบทั้งทุกลุ้นแล้วนะครับเพื่อนนะครับก็จะมีเม็ดยาทองคำเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับเม็ดยาทองคำเนี่ยก็คือเหลืออยู่ในหกองค์สุดท้ายที่พี่ท่านหนึ่งนะครับท่านป่วยอยู่อยู่โรงพยาบาลนะครับท่านก็เลยยังไม่ได้โอนนะครับก็เลยรอเหลือหกองค์สุดท้ายนะครับซึ่งนะครับพอดีท่านโอนมาผมก็เลยส่งไปให้ปรากฏว่าเปิดมาได้ลุ้นเลยนะครับได้เม็ดยาทองคำก็คืออยู่ในหกองค์สุดท้ายที่ ท่าน ลูกค้าท่านนี้ปิดไปนะครับเพื่อนแล้วก็ ตะกรุดทองคำห้าดอกก็ได้ตั้งแต่ ได้ตั้งแต่ ใหม่ๆเลยนะครับส่งไปชุดแรกก็มีมีส่งมาเลยนะครับว่าได้แล้วก็ตะกรุดทองคำเก้าดอกก็ได้ ทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยเม็ดยาทองคำนะครับแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็จะมีเม็ดเม็ดยาเงินนะครับที่ว่ามีแค่สิบองค์นะครับหมื่นกว่าองค์เนี่ยมีแค่สิบองค์เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็แจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ มีดคู่บารมีผมตามให้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมนี่ไม่ นอนไม่หลับเลยนะครับผมบอกเลยว่าแบบ ก็คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาก็แนะนำให้คุยกับช่างนะครับ ผมก็คุยกับช่างอยู่นะครับไม่ใช่แนะนำหรอกครับเขาก็บอกว่ามีดยังอยู่ที่มือช่างอยู่ช่างยังทำนะครับบังเอิญผมไปรู้จักกับช่างครับผมก็เลยโทรถามเลยแล้วก็ทำจริงๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนก็คงจะพูดได้คำนี้นะครับรับผิดชอบอะไรมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ อ่า ก็นะครับก็ฝากขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่จองเจ็ดนิ้วไว้กับผมแล้วก็ชุดกรรมการนะครับเพื่อนๆนะครับมีดคู่บารมีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับใครที่กดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe นะครับหรือไปเม้นใต้โพสต์เนี่ยก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยกันทั่วหน้านะครับค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ รับ ทำงานราชการอะไรก็ขอให้มีตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อน บรรดาศักดิ์ไปนะครับฐานะความเป็นอยู่ก็ขอให้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงบำบัดรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานถึงครับผม สาธุครับผม